สวัสดีค่ะนุ่นนะคะในเรื่องนี้นะคะก็รับบทเป็นมีนาค่ะ โคตรน่ารักของจอร์จเนี่ยก็น่ารักหมดแหละเนอะ <laughs> คือเขาก็เป็นคนที่แบบเสมอต้นเสมอปลายไม่ว่าตอนที่เจอตั้งแต่เรื่องแรกเป็นยังไงเนี่ยเขาก็ยังเหมือนเดิมค่ะความเป็นพี่น้องอะไรเงี้ยแล้วก็มีอะไรก็จะแบบส่งคุยกันเนี่ยตลอดค่ะอันนั้นก็จะเป็นความน่ารักของเขาที่แบบเสมอต้นเสมอปลาย คือเขาเป็นคนสูงเกินไปอ่ะแล้วเวลาเราทำงานด้วยอ่ะพี่จะบอกเสมอเลยแบบว่าอีกวันนึงต้องไปนวดคอไหมอ่ะคือเขาแบบเขาสูงอ่ะแล้วเวลาเรายืนนี่ใช่ไหม
ค่ะแล้วเรื่องนี้คือนุ่นไม่ได้แบบแต่งตัวสวยรองเท้าส้นสูงเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นผ้าใบเวลาถ่ายเขาทีก็ต้องแบบ
อืม แล้วก็จะแบบโอ๊ยเธอเราเมื่อยคอมากเลย เรื่องโคตรแปลกของจอร์จนุ่นอาจจะรู้สึกว่าจอร์จเป็นคนที่แบบร่างกายแบบแข็งแรงมากเพราะว่าเขาเป็นคนออกกำลังกายเยอะอาหารเสริมคือแบบน่าจะเกินห้าตัวแล้วก็แบบอ่ะอันนี้เอาไว้กินอ่ะมีเป็นเวย์ใช่ปะ
อันนี้ก็เพิ่มความจำแล้วก็เฮ้ยจริงเหรอคือถ้าเรา <laughs> ถ้าเราหยอดในตัวนี้หนึ่งหยดความจำเราจะดีขึ้นเหรอคืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ค่อย get กับเขาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขามีเยอะมาก
คือก็ไม่รู้ว่า หรอออกกำลังกายเยอะแล้วเราต้องมีของพวกนี้ช่วยเราอีกเหรออันนี้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่แบบแปลกๆของเขาค่ะ จอร์จเนี่ยเขาเป็นคนตั้งใจทำงานมากๆเลยค่ะก็อยากจะบอกเขาว่าขอให้ไม่ว่าเขาจะไปทำงานอะไรในทุกรูปแบบเนี่ยค่ะอยากให้เขาประสบความสำเร็จมากๆนะคะก็ขอให้แบบทุกคนรักเขาเยอะๆแล้วก็ support เขาเยอะๆค่ะจะเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ ฝากติดตามซีรีส์โคตรเหงาเราสองคนด้วยนะคะทุกวันจันทร์อังคารเวลา สองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ค่ะและดูย้อนหลังที่แรกได้ที่วิวเวลา สี่ทุ่มครึ่งค่ะฝากด้วยนะคะ
คนที่จะพาความรักมาแทนความเหงา คนที่จะเติมความรักให้ใจที่ว่างเปล่า จะมีสักคนไหม ที่จับมือของ